ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ประวัติคุณครูเบญจวรรณ ข้อยุ่น คุณครูเบญจวรรณ ข้อยุ่น เกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ณ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสอง หมู่ สาม ตำบลป่าหวายนั่ง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรของคุณพ่อครูเหล็กแสงสีเรือง อดีตครูใหญ่โรงเรียนบ้านสว่าง และคุณแม่เสถียรแสงสีเรือง การศึกษา คุณครูเบญจวรรณ ข้อยุ่น จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านป่าหวาย ตำบลป่าหวายนั่ง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนบ้านโคกงามวิทยาคาร ตำบลโคกงาม อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า จากโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ จังหวัดขอนแก่น จบครุศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยครูอุดรธานี การรับราชการ คุณครูเบญจวรรณ ข้อยุ่น บรรจุเมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านสว่าง ตำบลป่าหวายนั่ง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ต่อมาเมื่อเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านหนองเซียงซุยโนนสะอาด ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ การสมรส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คุณครูเบญจวรรณ สมรสกับคุณครูฉัตรชัยข้อยุ่น ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูบำนาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น มีบุตรธิดาสองคนประกอบด้วย หนึ่ง นายเฉลิมวงศ์ข้อยุ่น สอง นางสาววาสิทธีข้อยุ่น เกียรติประวัติได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ทม ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช และเหรียญจักรพรรดิมาลา ความภาคภูมิใจ ได้รับเชิญออกรายการรอบรั้วโรงเรียน เพื่อนำเสนองานเปเปอร์มาเช่ สิ่งประดิษฐ์จากกระดาษ ที่สถานีโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที ได้รับรางวัลครูคุรุสภาดีเด่น ครูดีในดวงใจ จังหวัดขอนแก่น และรางวัลหนึ่งแสนครูดี ปั้นดินให้เป็นดาวพราวไสว อุดมการณ์ในหัวใจบรรเจิดจ้า
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพาน ให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจงเรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไปได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม
คุณูปการจารจารึกผนึกแนบ ทุกผลงานคือบทแบบที่เลิศหรู คุณความดีผ่านมาน่าเชิดชู ท่านคือผู้วางแกนให้แผ่นดิน บัดนี้ถึงวันวัยได้พักผ่อน น้อมอวยพรให้รื่นรมสมทวิน สุขสงบกายใจอยู่อาจิน แม้เกษียณแต่ไม่สิ้นวิญญาณครู